ข่าวด่วน พายุดีเปรสชันพัฒนาพายุโซนร้อนมาเรีย เปิดเส้นทางพายุล่าสุดวันนี้ ไทยรับมือฝนตกหนัก 31 จังหวัดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุ่งพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคมในช่วงเที่ยง วันนี้จะมาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน พื้นที่ฟ้าฝนเมืองไทยจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เปอร์เซ็นต์ของฝน รวมถึงติดตามเส้นทางของพายุลูกล่าสุด ที่พัฒนาตัวขึ้นจากพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำเป็นพายุโซนร้อนแล้วในขณะนี้ จะมีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของพื้นที่ใดบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปติดตามในด้านของเส้นทางของพายุล่าสุด จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุดีเปรสชันล่าสุดได้ทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อน และได้ชื่อเรียกนะครับ ล่าสุดแล้ว คือพายุโซนร้อนมาเรีย พายุโซนร้อนมาเรียนะครับ เป็นชื่อของบุคคลหญิงสาวชาวมอโร ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองของกวม และหมู่เกาะนอร์เทิร์นมาเรียนาของสหรัฐอเมริกา ซึ่งพายุลูกนี้ตั้งโดยประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแอดมินก็ลุ้นอยู่ว่าในด้านของพายุมาเรียจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ไหน และล่าสุดก็ได้ตั้งชื่อเรียบร้อยแล้ว และได้ถูกนำมาใช้แล้วนะครับ ในด้านของพายุโซนร้อนมาเรีย ก็ได้ก่อตัวและเคลื่อนตัวแล้วในขณะนี้นะครับ แต่น่าเสียดายมาก มาเรียไม่ได้เข้าไทยแต่อย่างใดนะครับ จะเคลื่อนตัวมาบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกของญี่ปุ่น และหลังจากนั้นก็จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่เมืองซัปโปโรนะครับ ซึ่งในขณะนี้มีศูนย์กลางอยู่บริเวณพื้นที่มหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกอยู่ทางด้านตะวันออกของประเทศญี่ปุ่น มีแนวโน้มกำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือ ซึ่งพายุลูกนี้แน่นอนว่าอยู่ห่างไกลจากประเทศไทยซะเหลือเกิน และไม่มีผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย แต่สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณพื้นที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงนี้ ซึ่งจะเป็นช่วงวันหยุดติดต่อกัน 3 วัน ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนการออกเดินทาง เพราะสภาพอากาศก็จะมีความแปรปรวนนะครับในช่วงนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าพายุมาเรียจะไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย แต่เราก็ยังมีลุ้นกันอีกหลายลูกนะครับในปีนี้ แต่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ประเทศไทยหรือไม่ หรือเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยหรือไม่ ก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับ แต่ในช่วงนี้ฝนน้อยนะครับ และหลังกลางเดือนนี้เป็นต้นไปจะค่อยๆมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาและจะเริ่มชุกเพิ่มมากขึ้นในช่วงปลายเดือนสิงหาคมและกันยายนจนถึงตุลาคมฝนจะมากที่สุดของปีนี้นะครับ รวมถึงพฤศจิกายนฝนจะมากที่สุดบริเวณพื้นที่ภาคใต้ต้องติดตามในด้านของการพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด ส่วนพายุยังมีให้ลุ้นอีกซึ่งพายุลูกต่อไปจะได้ชื่อว่าพายุโซนร้อนเซินติน ซึ่งบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามเป็นคนตั้งนะครับต่อจากเซินตินจะได้ชื่อว่าอัมปืนซึ่งประเทศกัมพูชาตั้งและหลังจากอัมปืนก็จะได้ชื่อว่าหงอคงเราจะต้องมาลุ้นนะครับว่าในด้านของพายุลูกไหนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยหรือจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้ประเทศไทยแต่ในช่วงนี้ยังไม่มีพายุก่อตัวนะครับนอกจากในด้านของพายุมาเรียในขณะนี้แต่ก็ไม่มีผลกระทบต่อประเทศไทยใดๆนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับในด้านของฝนที่ลดลงก็ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ ดังนั้นนะครับในวันนี้ยังคงมีปัจจัยของฝนเข้ามา เพราะในช่วงนี้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันทะเลอ่าวไทยและประเทศไทยรวมถึงมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมเวียดนามทางตอนบนถึงแม้ว่ามรสุมจะไม่ค่อยส่ง จะไม่ค่อยดึงกลุ่มฝนกลุ่มลมกลุ่มเมฆให้ไปเลี้ยงหย่อมความกดอากาศต่ำก็ตามนะครับแต่ประเทศไทยก็ยังคงมีฝนเข้ามาได้บางพื้นที่จากมรสุมกำลังอ่อน แต่จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ตามแนวใกล้กับร่องมรสุมคือภาคเหนือและแนวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้บริเวณภาคตะวันออกและฝั่งล่างของบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลจากในด้านของแนวลมพัดสอบของลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งจะปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่างด้วยนะครับทำให้มีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่แต่ก็ไม่มีอะไรที่จะน่าห่วงในช่วงนี้เพราะปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลง ดังนั้นนะครับคลื่นลมก็จะสูง 1-2 เมตรไม่สูงมากนักยกเว้นบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตรนะครับต่อไปนี้จะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน 9 สิงหาคม 2567 ในด้านของพื้นที่ฝนเสี่ยงฝนตกหนักในบางพื้นที่ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้เป็นส่วนใหญ่นะครับ 12 นาฬิกาบ้านนาปลัง 8.4 บ้านพรุว่า 12.5 ตะดาว 6.5 15 นาฬิกาโมเรเปรียน กลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ ยะลา 9.9 บ้านโลทู 8.3 รือสอ 8 บ้านบันนังสตา 10.1 ตำบลแม่หวาด 12.2 ไหโกโรก 6.1 18 นาฬิกาโมเรเปรียน กลุ่มฝนฟ้าคะนองยังคงมีตกบางพื้นที่บ้านควนยูง 7.8 มิลลิเมตรบ้านคีรีรอบ 8.5 บ้านนาสาร 9.4 หลังจากนั้นปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะลดลงพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ 9-10 สิงหาคม 2567 ฝนฟ้าคะนอง60%ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณเชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาตากกำแพงเพชรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ส่วนมากบริเวณนครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระยอง จันทบุรีและตราด ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ และในช่วงนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลง ในช่วงวันที่ 9 จนถึง 10 สิงหาคม หลังจากนั้น 11 สิงหาคม จนถึง 17 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่ฝนยังกระจายตัวไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่ก็ยังคงมีตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสานทางตอนบน ใกล้กับแนวร่องมรสุม อีสานฝั่งตะวันออก รวมถึงภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางถึงตอนล่าง โดยเฉพาะนะครับในช่วงปลายเดือนนี้ สิงหาคม 2567 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีก ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ